สวัสดีค่ะ Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Hunt the House ก็เราจะเป็นผีแทน <laughs> เราจะไม่หนีผีอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเกมนี้เราจะกลายเป็นผี เอ๊ะอะไรเอ่ย ให้เราเลือกเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นเลือกสถานที่ที่เราจะไป อันนี้อันใหม่ เราลองเล่นอันใหม่ก่อนละกัน อุ๊ยน่ารักจุง อ๋อ อันนี้พวกนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ new game ไปก่อนแล้วกัน SDW อันนี้เราจะไปรถไฟใช่เปล่า แล้วเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง อ่ะฮะ อ๋อ เนี่ยเราขยับได้แล้ว อ๋อ โอเค ว้าว ว้าว อันนี้ขึ้นได้ โอ้วิวข้างหลังสวยจัง เป็นป่า อ๋อ ด่านนี้ก็คือด่านรถไฟ เฮ้ อู้เราเป็นผี เราไปได้ทุกที่เลย อู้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 เย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆ เราต้องไม่ตื่นเต้นเกินไป <laughs> เราเป็นผีมือใหม่ แต่เราจะไม่ตื่นเต้นเกินไป เฮ้ยเอ้ย อันนี้ใยแมงมุม อ๋อ อันนี้เป็นเตาผิง ไม่เห็นหลอกใครได้เลยอะ ไม่มีใครสนใจเราเลย นี่ นี่ สนใจเราหน่อยนะทำไมไม่มีใครกลัวเรา <laughs> เราเป็นผีนะ โอ้ยนี่ไงนี่ เฮ้ว้าเราหลอกคนได้แล้ว เฮ้ฮ่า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 อู้ ฮิอู้ฉันเริ่มอยากเกิดเป็นผีละ สนุกจังเลย เฮ้ยนี่เจ๊กลัวเป้ากลัวเป้า เฮ้ยสนุกจัง นี่ เอาสงสัยนี้ไม่น่ากลัว อ๋อ เข้าใจละ เรากด S ก็คือไปสิ่งของ แล้วพอเรากด D มันก็จะหลอกคนอย่างนี้ เอ๊ะเอาไม่หลอก มันแย่ๆเอาเฮ้ยนี่ไงนาฬิกา นี่เฮ้ยเอาเจ๊เขาไม่กลัว เอาอ๋อ เปิด มันจะมีใครกลัววะเปิดหนังสือ เฮ้ย ข้างล่างคนเยอะมาก นี่ ถึงเวลาโชว์ของเราแล้ว เอาไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่เลยอะ อันนี้อะไรอะ เขย่าอะไรก็ไม่รู้ นี่เราต้องเป็น นี่ไงแฟรงเกนสไตน์แต่คนเขาหนีกันไปหมดละ โอ้คนเขาหนีกันไปหมดแล้วอะเรายังไม่ได้โชว์ทีเด็ดเราเลยอะ อันนี้ล่ะ ลูกแก้ว โอ้โหโคตรโคตรโคตรกระจอกเลยอะ นี้ล่ะ ถ้วยชา อุ้ยเราอยากเป็นแฟรงเกนสไตน์อะอุ้ยอันนี้เนี่ยคนมาเยอะแล้วเฮ้ๆ3คน อ๋อนี่แหละนี่แหละ เฮ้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  ว้าฮ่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 าว้าฮ่าฮ่า โอ้นี่ไงไอ้ตรงตัวบรรยากาศข้างล่างตรงนี้ เนี่ยยิ่งเราหลอกได้คนเยอะบรรยากาศมันก็จะยิ่งน่ากลัวขึ้น สวัสดี กลัวเราเป้าเราเป็นตุ๊กตาหิมะ <laughs> อะไรเยอะเยอะ อุ้ยไม่ กลัวเราเลย แล้วที่นี่โอ้ อันนี้เป็นม้าหมุนโอ้คนเยอะมาก โอ้โหถ้าเราเป็นกอริลลา ทุกคนต้องกลัวเรา โอ้ยเชี่ยม เขาไม่ได้กลัวเราเลยอ่ะ โอ้ยเอาอะไรดี อันนี้อะไรอ่ะที่คีบตุ๊กตามันไม่น่าจะกลัวนะ นี่ตัวอะไรไม่รู้เขียวๆ โอ้โหกระจอกจัง โอ้ย เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยไปตรงนู้นเร็วที่มีคนเยอะๆโอ้ยไปได้แค่นี้เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> หมูพยายามมาก อ๋อคนไม่ค่อยกลัว อันนี้ล่ะเป้า โอ้ย ไม่มีอันแบบ โอ้ย อันไหนอันนี้ล่ะอันสุดท้ายละ โอ้ยคีบตุ๊กตาใครมันจะไปกลัวล่ะ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยแม่มดโอ้โหอันนี้แหละ มันมีใครเห็นไหมเนี่ย นี่เอารูปอันเดิม ไปไปไปทางนู้นไปเลยไปเลยไปเลยฮ่า ไปเลย ทีนี้ หรือว่าเราล่อให้คนไปอยู่ที่เดียวกันแล้วเราก็ทำให้กลัวทีเดียวได้วะ เอออันนี้แหละ ยกน้ำหนัก เนี่ยคนงง โอ้ย คนเขาอยู่ว้าวคนเขาอยู่ม้าหมุนกัน มาเดี๋ยวเราจะเป็นม้าหมุน เร็วกลัวเร็วกลัวสิ โอ้ย โอ้ยหลอกคนยากจัง นึกว่าหลอกแล้วจะกลัวแล้วก็ไม่เห็นมีใครกลัวเลยอะ เนี่ย นะมาเดินมาเดินมานี่นี่ อุ้ย เฮ้ย นะ นี่ล่ะ อ๋อ ทำไมอ่ะ ฉันเป็นผีแล้วนะยังไม่มีใครกลัวฉันอีกเหรอ โอ้ ยอุ้ยอุ้ย ต้องมี เฮ้ยนี่ พินอคคิโอ กลัวสิ กลัวสิ กลัวเลย กลัวเลย ฮ่าฮ่า เฮ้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  โอเค มีคนกลัวแล้ว มา นี่ เราจะหลอกต่อ double ไปไปเลยไป เฮ้ ขึ้นบันไดไปแล้ว นี่ เด็กน้อย กลัวเร็ว กลัว กลัว โอ้ย ฮ่านี่เราจะเป็นแฟรงเกนสไตน์อีกรอบหนึ่ง คนเยอะมาก กลัวซะ นี่ ไปให้หมดเลย ฮ่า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  เยี่ยมมาก นี่ มาทางนี้ใช่ไหม ร้องต่อไปเลย กรี๊ดกันไปเลย ไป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  ชิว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  อีขี้มูกเหรอ คนเขาจะกลัวไหมล่ะ ไปเช็ดขี้มูกก่อนไหม ผียกน้ำหนักเหรอ ชิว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 อ้าว เป็ดน้อย เป็ดตด ดมตดเป็ดไปซะ เฮ้ยเฮ้ยหุยเราวิ่งได้ ว้าวโคตรเท่ ว้าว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 ฮ่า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 เอาไปต่อไม่ได้หนูฉันอยากไปฝั่งนู้นจัง นี่มีสองคนทางนี้ ไอ้ โอ้โหวิ่งไล่ขนาดนี้ต้องกลัวแล้วสิ ไล่ขนาดนี้ต้องกลัวแล้ว ไม่กลัวได้ไง เห็นเราเร็ว เรายืดได้ขนาดนี้อะดูสิไส้เรายาวขนาดนี้เลยนะ อะโด ตัวนี้ไม่ค่อยได้เรื่องเลย นี่แน่ ทิ่มตานะ ทิ่ม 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 ปะโถ เฮ้ย เราเป็นงูยัง เรายังไม่เคยเป็นงูเลย แต่แม่งไม่มีใครสนใจเราเลย มีอะไรอีกนอ เฮ้ย มีคนเดินมา เห็นไหม ให้ ไอ้ยัยยัยเอาเขาไม่เห็นเรา เป็นผีมันก็เหนื่อยนะ เอาจริง โอ้โหกลัวให้หน่อยสิ <laughs> โอ้ย ถ้าเกิดว่าฉันทำงานเป็นผีนี่ฉันน่าจะตกงานไปแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่ว่ามันก็ใกล้เต็มขีดแล้วนะ เฮ้ย อีกนิดเดียว เราเบื่อแฟรงเกนตายแล้วอะ เป็นหู้เรายังไม่ได้เป็นค้างคาวฮะ โอ้โห อ๋อไม่มีใครกลัวเลย นี่แน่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  เราเป็นผ้าปูแล้วนะ ไปเลยไปเลย กลัวสิ ไปเลยอะกลัวผ้าปู อันนี้ล่ะ อาฮ่า อาฮ่าเราเป็น นี่ เราเป็นถ้วยขยับได้นะ ต้องกลัวแล้ว ต้องกลัวแล้ว ถ้วยขยับได้แบบนี้ แฮลอยได้ด้วย กลัวเร็วกลัวเร็วกลัวเร็วฮะ มาเลย อีกสองคน เฮ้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  เฮ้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  ไม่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 เฮ้ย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 อันนี้ เย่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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ว้าฮ่า เยี่ยมยอด ทุกคนกลัวเราหมดแล้ว มันกัดได้ด้วยเหรอ โอ้โห ว้าว โคตรเจ๋ง กัดเลยกูจะไม่มีใครเดินมาแล้วอ่ะ กัดเลย กัด กัดกัด กัด กัด เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊สนใจเราหน่อย เรามีงวงนะงวงเราใหญ่นะ เอื้อโอ้โห เฮียเอฟเฟกต์อลังแต่แม่งไม่มีใครกลัวเลย อ๋อ ถ้าเป็น W มันจะมีท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายอันใหญ่ มีแต่ขี้มูก เจ้า เราต้องหลอก เราต้องหลอกให้ได้ประสิทธิภาพกว่านี้ ไม่หลอนหรอ แม่แฮ่นี่กลัวแล้วเร็ว อ่าฮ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 ่าตรงนี้ต้องกลัวหมดแน่ๆนี่ นี่ไปไหน ไปไหน ฮะไปไหนไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ฮะ ว้าฮ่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 า กลัวยังกลัวยังกลัวยัง นี่นี่พ่นไฟได้เลยนะ โอ้โห สลับป้ายเฉยนะ เอ๊ะแล้วมันจะจบเมื่อไหร่อ่ะ หรือว่าตามเวลาที่นับเหรอ เอ้ยเราเคยเป็นถ้วยยัง ยัง นี่ไง นี่ไง โอ้ระเบิดได้ นี่แน่ฮะ ไหนคนไปอยู่ไหนกันหมดแล้ว เขาไปอยู่ตรงไหนกันฮะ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 เขามาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง เราเคยเป็นปืนใหญ่หรือยัง ยังไม่เคย นี่แน่ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าขยับได้ โอ้โห ต้องแบบนี้ แฮ่ เราเป็นปืนใหญ่ เอ้า ขึ้นไปไม่ได้ ติด นี่แน่ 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 เยี่ยโคตรเท่เลย เอื้อ ยก ยก ตึ๊ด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  อุ้ยโจ นี่ โอ้โห โคตรเท่ ว้าว ลองใช้ท่าไม้ตาย อ้ยา นี่แน่ เราเป็นรถไฟได้ไหม ไม่ได้ เราเป็นรถไฟไม่ได้นะ นี่ กลัวเสียงเลอเราใช่ไหมล่ะ อายายา หุยอะไรอ่ะเขย่าเฉยๆหรอ ว้าดิ มีเอเลี่ยน ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวว้าวว้าวว้า ไหนมายืนจีบกันตรงนี้เหรอ มาเราไม่ให้จีบกัน แหมเอาตัวนี้ นี่แน่นี่แน่ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ ย่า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  ไหนจีบกันเหรอ ไม่ให้จีบเว้ย ย่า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 ฮ่าฮ่าฮ่า อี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 โอ้โห อันนี้เจ๋งอ่ะ เขาวิ่งหนีกันหมดเลย โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ว้าว เก่งมากไอ้ตัวอะไรวะ ตัวโคมไฟ เรายังไม่เคยเป็นรองเท้า ทำอะไร อู้ มีงู ว้าว เจ๋ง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  นี่แน่ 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 นี่ เลขข้างบนก็คือ 19044 น่าจะเป็นเหลืออันที่เราต้องทำอีก อาจจะต้องทำให้มันเป็นศูนย์มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว้าว อันนี้เป็น ผงติดไฟ ไปไหนกันแล้ว มาให้เราหลอกเร็ว ย่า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  เอา เมื่อกี้น้องแม่งส่งสายตาเยาะเย้ยเราอะ ยามยามยอมไม่ได้ เราต้อง หลอกน้องคนนั้นให้ได้ น้องไปไหนแล้วอะ นี่แน่ นี่แน่ เราเป็นรถถัง ฮ่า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  ย่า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 แต่เราไม่ทำรัฐประหารนะ ค่ะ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  <laughs> นี่มัมมี่ กลัวซะ นี่เรารอมานานแล้วมัมมี่ อาจารย์ นี่แน่ นี่แน่ เอามีน้ำ <laughs> อันนี้คือฉี่แตกอะ ไม่ใช่ฉี่นะ โอ้โว้โว้และโยนี่คือเสียงจากเด็กวัด นี่แน่ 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 โอ้โห เป็นเตอร์ติสอะนะ ใครมันจะกลัวเตอร์ติสอะ นี่แน่ นี่แน่ กลัวเร็ว โอ้โห เรากิ้งขนาดนี้ละ เออ รีบกลัวเร็ว เออ นี่ กลัวเร็ว กลัวเร็ว อ่าฮะ เยี่ยมมาก ยังไม่เคยเจอนี้เราละเซ่เนี่ย เรากระพริบไฟได้นะ อ๋อ เราต้องทำให้คนหายไปเรื่อยๆ อันนี้ตอนนี้เหลือแค่10คน นี่ นี่ นี่แน่ น้องเด็กผู้หญิงคนนี้เราจะตาม ไปแล้ว ไปแล้วเฮ้อเฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าภูมิใจนำเสนอ ไหนไหนพี่หมวกไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เราจะตาม เหลือคนน้อยๆอย่างเงี้ย เราต้องตามทีละคน ฮ่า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 นี่เดี๋ยวเราจัดการพี่หมวก โอ้ไม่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 อันนี้มันกระจอกไป นี่แน่นี่แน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 ่ ฝันดีแน่ ฮ่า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 ไอไปไหนแล้วพี่บวกโอ้ย ทำไมเราไล่คนเดียวนี่มันยากจังเลยวะ มันไม่มีเคล็ดลับการไล่เหรอ เออ นี่มีคนจะไปแล้วลาก่อนบ๊ายบายอีก2คนข้างล่าง ไปเร็ว นี่แน่ไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนู้น ปะโธ่อีกทางนึงสิเฮ้ย นี่ มันต้องมีทิศทางหันหน้า ไม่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  โอเค นู่นนู่นทางนู้น ทางนู้น นู่นนู่น ลงไปข้างล่างเร็ว เฮ้ยอีก5คน ไปเลย2คนตรงนั้นโอเค เยี่ยมมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เอายังไม่ไปอีกไปสิ ปะโธ่ทำไมไม่ตามเพื่อนไป ไป บอกให้ไปไงเล่า คุณลุงตรงนี้เอาไม่ทัน คุณลุง เหี้ยคุณลุงแม่งจิตแข็งมาก คุณลุงไม่สนกูเลยนี่แน่นี่แน่ ยังคุณลุงบอกว่ายังไม่กลัว นี่เจอนักกล้ามหน่อย ฮะ แต่ต้องวิ่งไปอีกทางนึงนะไม่ใช่ทางนั้นคุณลุงผิดทางแล้ว อ้าวเหลือ2คนแล้ว ฮ่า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  ฮะดักหน้าดักหลังนี่แน่ กลัวซะ ร้องไห้เลยเอ้ยเดี๋ยวร้องไห้เลย ร้องไห้เหรอ อายายังไม่หมดนะเดี๋ยวเจอตรงนี้อ่าฮะ โอ้ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วกลัวเร็วสิกลัวเร็วเออเฮ้ยอยากกันแหละฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะให้ฉันได้พักบ้าง โอ้ยทำไมอยู่ทนจังเลยมัน โดนหลอกขนาดนี้มันต้องกลัวเยอะแล้วไม่ต้องอยู่แล้ว โอ้ย เหนื่อยแล้วกลัวสักที กลัวกว่านี้เร็ว เหนื่อยแล้ว เราเป็นผีแล้วเราเหนื่อยแล้วอ่ะ ลงไปข้างล่างเร็วลงไปจี้ โอเคสำเร็จแล้วคนหนึ่งเหลือน้องเด็กคนสุดท้าย มาเดินชิวนี่เอง นี่แน่ เอ้ยนี่แน่นี่แน่ อ๋ออย่าเพิ่งวิ่งกลับไปทางนั้นสิ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้หนูอยู่ไหน แกเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ มันตรงนี้นี่เอง เป็นคนสุดท้ายที่เหนื่อยมาก นี่แน่ไปทางนู้น ถูกต้อง เอายังจะเดินกลับไปอีก บอกให้ไปทางนู้น อ่าฮะ เป็นผีที่มันไม่ง่ายเลยนะ เหนื่อยแล้ว ไอเด็กไปไหนเหนื่อยแล้วว่า ยอมให้ฉันเถอะ ไปทางนู้น ไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหยังอีก ปะโถเว้ย หมดยัง เย้ โอ้ย อะไร ฉันหลอกตั้งเยอะฉันได้แค่1 เหรียญ โอ้ย เหี้ยกูไม่เป็นผีแล้ว กูหนีผีก็ได้อะเหี้ยเป็นผีแม่งเหนื่อยเกินกว่าจะหลอกได้แต่ละคน เออ ก็จบแล้ว มาเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเผื่อใครสนใจเป็นผีก็มาทดลองเล่นได้นะจ๊ะ น่ารักดี เย่อะไรให้เราลองไปสิ่งเยอะดี ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย